สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไล้นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาในหัวข้อที่ว่าพันหกร้อยกับพันยอดดำนะคะ ลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ มีเพื่อนนะคะถามมานะคะ ก็บอกว่าให้เอาลักษณะของ พันยางพันหกร้อยนะคะ อาร์ อาร์ ไอ เอ็ม หกร้อยนะคะ กับพันยาง หกร้อยยอดดำนะคะ เอามา ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไล้นะคะ วันนี้นะคะก็เราจะเอาลักษณะพันยางนะคะของพันหกร้อยกับพันหกร้อยยอดดำนะคะมา มาบอกกับเพื่อนๆนะคะว่าลักษณะของเขาเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพันหกร้อยกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปในครั้งต่อๆไปจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าพันหกร้อยนะคะเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะพันหกร้อยทุกคนจะเห็นว่า ต้นของเขานะคะจะเขียวนะคะ แบบนี้นะ อันนี้ก็คือแม่พันธุ์ของเรานะคะ แม่พันธุ์หกร้อยเนาะ อันนี้ต้นของเขาจะเขียวใบกลมนะคะ ใบกลมบางทีก็ใบเรียวนะคะ แบบนี้ทุกคนจะเห็นนะคะ อ่าใบออกลักษณะกลมแบบนี้นะคะ ทุกคนอืม ใบออกกลมใบบางนะคะ แล้วก็ ต้นเขียวนะคะฉัดอาจจะเสมอแบบนี้สวยนะคะ ทุกคนแล้วก็ เวลาที่ ยอดของเขาหรือว่าลำต้นของเขาจะตรงนะคะ จะตรงแล้วก็ออกฉัดเสมอ ทุกคนจะเห็นนะคะว่าก้านนะคะ ก้านของหกร้อยนะคะพันหกร้อยจะไม่มีสีดำหรือจะไม่มีสีแดงนะคะ จะไม่มีสีจะเป็นสีเขียวตลอดเลยทั้งต้นนะคะ ลำต้นก็เป็นสีเขียวก้านก็เป็นสีเขียวนะคะ ทุกคนเห็นไหม อ่า นี่นะคะ อันนี้ก็คือพันหกร้อยนะคะ ทุกคน ใบก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ยอดก็เขียวแบบนี้เลยนะคะใบออกลักษณะกลมๆนะคะ แล้วก็บางครั้งก็จะเป็นออกลีๆหน่อยนึง แต่ไม่ถึงกับลียาวนะคะอ่านี่นะเห็นไหมคะ ออกลักษณะกลมนะคะ อ่าตรงโคนใบก็จะอ่าเรียว แล้วก็มาป่องตรงกลางแบบนี้นะคะ บางทีก็กลมนะคะ อืม แต่ลำต้นของเขาจะสังเกตได้เลยค่ะว่า ลำต้นเขียว ก้านเขียวยอดเขียวใบเขียวนะคะ แล้วก็ ใบของเขานะคะจะไม่มีหยักนะคะไม่มีหยักก็คือ มนกลมนะคะ ริมริมใบจะไม่หยักนะคะทุกคนจะกลมนะคะ นี่ เห็นไหม กลมๆนะคะกลมๆแบบนี้ ค่ะ สังเกตได้เลยนะคะว่าเวลาที่พันหกร้อยเนาะเขาจะไม่มีก้านดำไม่มี ไม่มีเป็นแบบแดงๆหรืออะไรนะคะก็จะเป็นสีแบบนี้เลยจ้ะสีเขียวนะคะใบกลมแบบนี้ยอดกลมแบบนี้นะคะยอดเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ออกชัดแบบสม่ำเสมอนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือ พันยางหกร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพันยางของพันหกร้อยยอดดำกันบ้างนะคะลักษณะของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะเราไปดูกันเลยจ้า อันนี้นะคะเราก็มาเห็นต้นนะคะของพันหกร้อยยอดดำนะคะทุกคนอันนี้ก็ อันนี้เขาก็เป็นยอดแก่แล้วนะคะทุกคนจะเห็นว่าลักษณะที่เราเห็นชัดเลยก็คือใบนะคะใบมันทุกคนจะเห็นใบไหมคะสีของใบมันนะคะก็อ่าแล้วก็โตแล้วก็อ่าเป็นใบโตนะคะใบโตอันเนี้ยบอกตรงๆว่าลักษณะของเขาจะแตกกิ่งเยอะนะคะแตกกิ่งเยอะเขาจะมีพุ่มเยอะนะคะอ่าแล้วก็มาดูโคนกิ่งนะคะโคนกิ่งของเขาจะเป็นสีนี้เลยค่ะเห็นไหมสีออก อ่าดำๆแดงๆนะคะบางคนก็ออกอ่าแดงๆดำๆนะคะแต่ยอดที่เขาออกอ่ะยอดของเขาจะเป็นสี ดำๆหรือแดงๆนะคะยอดนะคะที่เขาบอกว่ายอดดำนะคะอันนี้ดูลักษณะก้านนะคะทุกคนจะเห็นก้านไหมเนาะนี่ อ่าเห็นชัดหรือเปล่านะคะ ก้านตรงนี้นะคะออกเป็นสีดำๆนะคะออกเป็นสีดำๆหรือสีแดงๆนะคะไม่เขียวไม่เขียวเลยทีเดียวนะคะ ดูง่ายๆนะคะลักษณะของเขานะคะลำต้นของเขาจะเขียวเข้มแบบออกคล้ายดำนะคะ แล้วก็ใบมันนะคะพอโดนแดดแล้วใบเขาจะมันแบบนี้เลยค่ะอันนี้ก็คือก้านดำนะคะ เห็นไหมคะก้านสีดำนะคะอันนี้ก็คือหกร้อยก้านดำนะคะหกร้อยยอดดำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปลองไปดูอีกต้นหนึ่งดีกว่าค่ะอันนี้ ใบยอดของเขายังประหลาดนะคะยังไม่แก่เต็มที่เนาะเขาจะมีลักษณะแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ ยอดออกจะเป็นสีดำๆนะคะนี่ก้านแบบนี้เลยนะคะทุกคน เห็นไหมเขาจะเขียวเข้มจริงนะคะแล้วก็ใบใบมันนะคะใบมันนะคะ ใบออกมันๆเนาะแล้วมาดูก้านนะคะ ก้านกับลำต้นนะคะเห็นไหมก้านเขาจะเป็นสีนี้เลยค่ะอันนี้คือก้านแก่แล้วเนาะเราก็สามารถที่จะ บอกตรงๆนะคะว่าถ้าเราเห็นต้นนะคะเราเห็นต้นแบบชัดๆนะคะแล้วก็เห็นยอดเห็นลำต้นอะไรเงี้ย เห็นใบนะคะเราก็จะรู้ทันทีเลยว่ายางพันธุ์นั้นเป็นพันธุ์อะไร อ่าหมายถึงว่าต้องเป็นอ่าพันยางที่เราเห็นบ่อยๆด้วยนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราไม่เคยเห็นพันยางนี้นั่นเลยอะไรเงี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าพันหกร้อยยอดดำหกร้อย สองห้าหนึ่ง สามเก้าศูนย์สี่นะคะอ่าหรือ อ่าสามพันหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถบอกได้นะคะ ถ้าเราเห็นชัดๆนะคะ อ่า บางทีนะคะอ่าเราก็ไม่กล้า confirm นะคะ ถ้าอยู่ในภาพเนาะเราก็ไม่กล้า confirm เพราะว่าเราไม่เห็นแบบอ่าจะๆแบบนี้นะ ถ้าเราเห็นจะๆแบบนี้เราก็จะมองออกเลยว่ายอดนะคะ ทุกคนจะเห็นไหมยอดตรงนี้นะคะ ยอดออกสีดำนะคะ ยอดออกสีดำเลยเห็นไหมคะ อ่ายอดก้านใบแบบนี้นะคะ สีดำออกสีดำนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะอ่า เดี๋ยวเราไปดูตรงยอดของเขายอดอ่อนนะคะ ว่าไม่รู้จะหาได้ไหมนะคะ เพราะอันนี้อ่ากว่าจะหาได้สองต้นนี้ก็นานอยู่นะคะ ค่ะเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือหกร้อยยอดดำนะคะหกร้อยก้านดำนะคะ ที่เป็นลักษณะแบบนี้จ้ะ ค่ะคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อ่าคอมเมนต์นะคะ มาพูดมาคุยกันก็ได้ หรือใครมีเทคนิคอะไรนะคะ ก็ ฝากมานะคะ หรือ เทคนิคนั้นๆนะคะ ก็ขอเอาอนุญาตนะคะ มาทำเป็นหัวข้อคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะก็คือหกร้อยก้านดำมองลักษณะออกเลยจ้ะ แค่เราเห็นใบนะคะ เห็นใบเห็นลำต้นเห็นก้านเห็นกิ่ง เราก็รู้นะคะว่าพันธุ์นั้นเป็นพันธุ์อะไรนะคะ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับความเคยชินของ ความคุ้นเคยนะคะ ของแต่ละพันธุ์ที่เราอยู่กับเขาด้วยนะคะอืม อันนี้เราก็สังเกตได้นะคะว่าเป็นพันหกร้อยยอดดำเนาะ นี่จ้ะเป็นลักษณะนี้เลยเนาะก้านดำๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ออกออกลักษณะนี้นะคะ ทุกคน หกร้อยก้านดำยอดดำนะคะทุกคนจะเห็นนะคะ อันนี้นะเราเจอเราเจอแล้วนะคะ อันนี้ก็คือหกร้อยยอดดำนะคะ เห็นไหมคะ ยอดจะเป็นสีนี้เลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมนี่ หกร้อยก้านดำยอดจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนยอดอ่อนเนาะ ยอดอ่อนจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือยอดอ่อนของเขานะคะ นี่ก้านเขาจะออกดำหมดเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ออกดำใบอ่อนบางทีก็ยังดำนะคะ ยอดอ่อนตรงนี้บางทีก็ดำนะคะ แต่ถ้าโตมาหน่อยเขาก็จะออกเขียวนะคะ อ่า เห็นไหมคะ แต่ก้านดำอยู่นะคะ ก้านดำแต่พอเขาแก่แล้วก้านโคนนี้เขาก็ยังดำอยู่นะคะ โคนโคนก้านก็ยังดำนะคะ ถ้าใบแก่แล้ว อ่า ยังยังดำอยู่นะคะ นี่เห็นไหมคะ ยังดำอยู่ก็คือมองออกค่ะว่า อ่า พันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหนนะคะ แล้วดูลักษณะของใบนะคะ เขาจะเป็นใบมันๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีกิ่งเยอะนะคะ กิ่งก้านเยอะนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือหกร้อยยอดดำเนาะลักษณะของเขานะคะ